สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Bloxfruits นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นดาบทูชิตะนะครับ ที่น้องคนนึงขอมานะเขาบอกว่าหมัดอะไรก็ได้นะ ผมก็เอาหมัด Electrical มานะทุกคนหมัดสายฟ้า V2 ผมก็จะมาดูกันนะครับว่ามันมีคนเล่นหรือเปล่าตอนนี้ ว้าวเลือดโลซะด้วยวันนี้พ่อดม อุ้ยอุ้ยไม่อุ้ยผลหัวใจ โดนแล้วเนี่ย ดุด มานี่เพื่อน นายคิดว่านายจะหนีเราพ้นเหรอเพื่อน เฮ้ยทำไมมันไปขึ้นด้านบนวะน่ะ อุ้ยโดน อุ้ยเกือบตาย เกือบตายน่ะ มานี่เพื่อน ปัง เอาเฮ้ยไม่ตาย เฮ้ย เอ้า เอ้ยไม่เป็นไรครับ เอาตาย <laughs> หรือว่าไม่ตายซะละ ตรงนี้มันเอาอีกป่ะเนี่ยขวดน้ำแข็งเนี่ยเปิดปะเนี่ย เปิดปะเนี่ยทุกคน เฮ้ยเอาเปิด <coughs> อุ้ย ทุกคนมีวิธีตัดแข็ง นี่ เฮ้ยโมจิวะอีกละ จิ้ม มานี่เพื่อน โอ้ยแล้วใครมาบีบแต่แถวบ้านวะเนี่ย จะเล่นไม่เปิดเผานะทุกคนถ้าไม่ไหวจริงๆก็เปิด อุ้ย นี่อุ้ยโดนทีมไป2ตัวอุ้ยนี่โดน2เฮ้ยของกูเพื่อนเอ้ย <laughs> อุ้ยขอโทษนะครับคำไม่สุภาพ เฮ้ย เออ กว่าจะตาย โหทุกคนโคตรแรงอ่ะ ดาบทูชิตะนะ โอ้โหโคตรนัวเซิร์ฟเนี่ยโอ้ยไดโนเสาร์ด้วย มีปืนพิษเหรออุ้ย ฮ่า เผาไซบอกด้วยโอ้โห เผาเหี้ยนี่โคตรเกลียดเลย ตัดเคนโคตรดี เฮ้ยตรงไหนอะ เฮ้ย ไหนอะโอ้ดิเจอละ ปึ๊บ อุ้ยจะตาย ตายน่ะ อุ้ยไม่โดน โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวอะไรนะ
สวัสดีเพื่อน ถือว่าเราขอนะเพื่อน โอเค 14,000โอ้ สวยเลย ไหนอ่ะ เฮ้ยหายเลย อ๋อ นี่เจอแล้วทุกคน อ๋อ นี่คนละตัวนี่ ไม่เป็นไร เอามาก่อน ตาย โอ้ย แล้วตัวไซบอร์กมันไปไหนอ่ะ เวลาฮีโร่ มานี่ดิ ตายไปหนึ่ง อะ อะ เลือดมึงโลขนาดนี้มึงยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้โห เออ กว่าจะตาย โหทิ่มตั้งนาน โอเคครับทุกคนก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นอะไรก็ขอกันมาได้เลยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย